ถึงเวลา
เส้นทางที่เราเดินกันมายาวไกล
สวรรค์
ภายใต้ร่มพระบารมี
แห่งนั้น
ของแม่หลวงของปวงไทย
ควรเทพธิดา
ก่อนหน้านี้
สู่
สิ้นพระบารมีพ่อหลวงของปวงไทย
วิมานที่ปลาย
แต่เราทุกคนยังคงหายใจบนเส้นทางเดินที่พ่อแม่หลวงของเรา ได้เดินนำเราเป็นแบบอย่างที่งดงามเสมอมา
ท่านลงมา
บัดนี้
ฟ้า
เราคนไทย ได้เป็นผู้ที่สิ้นแล้ว ซึ่งพ่อแม่ใหญ่ของเราทั้งสอง
ไกลไกล
แต่เราทุกคนก็ยังคงต้องเดินกันต่อ ภายใต้ร่มพระบารมีของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10 อันเป็นร่มไม้ใหญ่
ลืมทุกอย่าง
ที่เรายังจะต้องสืบสานปณิธานอันมั่นคง
จากวันนี้
ของพ่อหลวงแม่หลวงของแผ่นดินสืบไป
ฟ้าดังเดิม
เส้นทางนี้ ยังจะต้องเดินกันอีกไกลนัก
ภาพเดิมที่
ลมลุกคลุกคลานกันมานานเหลือเกิน บัดนี้เราทุกคน
แล้วนางฟ้าองค์เดิม
ยังไม่ได้สิ้นความดีของพ่อแม่ของเรา พ่อหลวงแม่หลวงของปวงไทย เราจะยังเดินกันต่อไป ภายใต้คำสอน ที่เป็นแบบอย่างที่งดงามเสมอมา
ถึงเวลาส่งนางฟ้ากลับสวรรค์